Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Canon Hundred Stay
โหพี่อ้อมโรงแรมที่นี่น่ารักจังเลยพี่อ้อมจองจากที่ไหนคะ
ก็ที่เดิมนั่นแหละ Agoda นี่ไงน้องอ้อมก็ต้อง Agoda เหมือนเดิม
อื ม
เดี๋ยวพี่จะโชว์นะ ตอนนี้ยิ่งเขามีแอปพลิเคชันตัวใหม่ เห็นไหมสบายมากเลยเวลาเลือกโรงแรมไปเนี่ยเขาก็จะโชว์รูปหน้าโรงแรม
โอ้โห
โชว์แผนที่
อื
เห็นไหมอันนี้บอกด้วยว่ามีอาหารเช้าบริการฟรี
ม
แล้วก็มีห้องแบบไม่สูบบุหรี่บริการด้วยนะ
โอ้โห
เวลาจองก็แค่กดแค่นี้เองสะดวกสบายมากๆ
ใช่แล้วค่ะทุกการเดินทางสำหรับห้องพักนึกถึง Agoda ค่ะ Love เลย
รายการ Japan อร่อยสุดๆ จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกอาหารที่น่าสนใจทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยมี สอง กูรูและ สี่ reporter มาแนะนำความอร่อย
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้เราจะมาตามหาความอร่อยกันที่ย่านดัง shinjuku tokyo ทั้งร้าน burger ชื่อดังเนื้อเน้นๆ กับร้าน The Third Burger และร้านอิซากายะที่เด่นเรื่องไก่สุดๆ กับร้าน Teke Teke
แล้ววันนี้ค่ะน้องอ้อมก็จะพาไปกินร้านอะไรนะ
ร้าน Teke Teke ค่ะซึ่งเป็นร้านไก่ชื่อดังและอร่อยมากเทเกเทเก
ในช่วงแรกเราจะขอนำเสนอที่พักสุดหรูสะดวกสบายในย่าน shinjuku กันก่อนเลย กับโรงแรม Hundred Stay Hotel Hundred Stay Hotel ตั้งอยู่ในเขต shinjuku สามารถเดินได้จากสถานีใหญ่ shinjuku เลย แต่จะสะดวกกว่านั้นถ้าเราลงที่สถานีอุคุโบะ เพราะใกล้กับโรงแรมเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น Hundred Stay นั้นให้บริการห้องพักทั้งแบบ Service Apartment และในส่วนของโรงแรมด้วยกัน ในวันนี้น้องอ้อม reporter ของเราอาสาพาชมห้องพักของเรากันเลย มาดูกันว่าจะกว้างขวางสะดวกสบายกันขนาดไหน
ค่ะตอนนี้นะคะอยู่กันที่ Hundred Stay Shinjuku ค่ะตอนนี้อ้อมจะพามาเที่ยวห้องนะคะนี่อ้อมอยู่ห้องหนึ่งสี่หนึ่งสองจะบอกว่าห้องกว้างมากคือแบบตามมาดูค่ะเป็นห้องอารมณ์แบบ Family นะคะอยู่กันได้สี่คนนี่เปิดมาก็จะเจอเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
พอเปิดเข้าไปในห้องก็เจอกับน้องชี่เขาให้ ก็แหมห้องนี้เขาสะดวกสบายมีบริการห้องครัวให้ด้วย น้องชี่ของเราก็เลยอาสาเป็นเชฟให้
เราจะทำของเด็ด
ทำอะไรคะ โอ้ย
มาม่า มาม่า
ทำมาม่านะมากินอาหารญี่ปุ่นก็ยังคิดถึงมาม่า
เรามีหมูเรามีครัวทำได้ทุกอย่าง
นี่
เรามีไข่
มีกระทะให้ด้วย
ห้องที่น้องอ้อมเลือกพักนั้นสำหรับเข้าพักได้ทั้งหมด สี่ คน ภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งครัว ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆ
ห้องนี้นะคะพิเศษมากทำครัวได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราชอบมาก เพราะเราเป็นคนชอบกินตลอดเวลา ถ้าใครชอบทำอาหารหรืออะไรอ่ะ มาเลยคุ้มมาก ข้างล่างมีมินิมาร์ทมีของขายเยอะแยะ เด็ดมากค่ะ
ภายในห้องน้ำก็กว้างขวางมีอ่างอาบน้ำให้ และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำก็คือแบรนด์โพล่านั่นเอง หลังจากที่พาชมห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะพาไปดูอาหารเช้าของโรงแรมกัน
ตอนนี้ก็เช้าแล้ว
หิวปะล่ะเช้าอ่ะ
หิวแล้ว
ปกติเราทำอะไรไปที่ไหนคะตอนเช้า
ตอนเช้าเราก็ต้องไปที่ห้องอาหารเช้าของที่โรงแรมนะคะแล้วจะไปเช็คดูว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้ว ใช่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เราไปหลายย่านแล้วใช่ไหม
ใช่
osaka hokkaido มา tokyo มาเช็คที่ hundred Stay ดีกว่าค่ะ ตามมา เดี๋ยวลุ้นกันว่าที่นี่ชอบมาก เขาจะมีพวกกาแฟที่มันกดเลือกชนิดได้หรือเปล่า
อยากกินครัวซองอ่ะมีไหมไปดู
ที่นี่ก็จะให้บริการแบบ American Breakfast มีทั้งนม โยเกิร์ต ขนมปัง แฮม ซอสเซจ และชีส
ขอสองเลย มุมนี้นะคะก็จะมีขนมปัง มีแฮม มี sausage นะคะ ให้เลือกลองชิมกัน อันนี้ sausage ด้วย นี่ได้แล้ว อย่างละสองนะคะ หิวมากตอนเช้า ไปกินกันดีกว่า
บอกแล้วนะคะว่าทุกที่ในโรงแรมที่ญี่ปุ่นมันต้องมีตู้กาแฟกดแบบนี้ เดี๋ยวนะดูกันว่าทำยังไง มีครีมเป็นนม ออกมาก่อน อ่า น้องสาวคนเล็กตื่นแล้วเหรอ
อ่า ใช่ง่วงมาก
เลือกอะไรเลือกอะไรเป็นจานแรก
โยเกิร์ตค่ะ
อ๋อโยเกิร์ต
ของโปรด ช้อปปิ้งด้วย
อืม
สตรอเบอรี่นะคะ ใส่นิดนึงเพื่อความอร่อยและสดชื่นยามเช้า
หลังจากสาวๆได้ตักอาหารกันมาแล้ว ก็พร้อมลุย
ไม่แพ้กันเลยจัดเต็ม
ไม่มีใครยอมใคร
จัดเต็มทุกคนค่ะ
ใช่หิวแล้วอ่ะกินเลยไหมอ่ะ
เอาเล
กินเลยสิรออะไรคะ
ย ครัวซอง
เย็นหมดแล้วอะ
ครัวซองของเราพรีเมียมสุด เพราะเราว่าเอาเนยโปะบนครัวซองก่อนแล้วค่อยไปอบทีหลัง
นี่นี่กะจะกินแม่งลองของเล่นๆสักหน่อยเป็นไงล่ะ จัดเต็มเลยอร่อยอย่างเงี้ยฮะกินสิคะรออะไรกินเข้าไปเยอะๆอืมจัดเต็ม
เช้าอิ่มอร่อยกับ Third Burger ค่ะ
เจแปนอร่อยสุดๆ
มาต่อกันที่ร้านแรกของย่าน shinjuku กันเลยกับร้าน The Third Burger ร้าน burger ชื่อดังที่เหมาะกับการเป็นอาหารเช้า ในวันนี้กูรูพี่อ้อม น้องไอซ์และน้องโบ อาสาพามาชิม
มันกินแล้วไม่หายกินหายกินหายนะ
ชิ้นเดียวพอไหมเนี่ย
อืมไม่พอ
อร่อยจริงๆอ่ะเนื้อมันชุ่มฉ่ำมาก Japan อร่อยสุดๆ in Tokyo วันนี้เราอยู่ที่ย่าน shinjuku วันนี้นะคะพี่อ้อมรับอาสาพาสองสาวน้องไอซ์กับน้องโบนะคะ มาหาของอร่อยในย่านนี้นะคะ มีสองร้านแนะนำด้วยกันเลยร้านแรกนะคะมื้อเช้าอิ่มอร่อยกับ Third Burger ค่ะ เดี๋ยวเข้าลองไปชิมกันดูนะคะว่า The Third Burger สาขานี้นะคะ เป็นยังไงมีเมนูอะไรเด็ดและอร่อยบ้างตามพี่อ้อมไปแนะนำกันได้เลยค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมไอซ์บิด shinjuku เลยหาได้ไม่ยาก
เป็นไงบ้างล่ะ burger น่ากินไหม อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เมนูก็มีอยู่สามเมนูด้วยกันนะคะ ที่เป็นเมนูเด็ดที่พี่อ้อมจะสั่งให้วันนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยตัว The Third Burger นะคะ อันที่สองก็จะเป็น Avocado Burger นะคะ ส่วนที่สามจะเป็นสลัดนะคะ burger ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ตามไปเลย
เมนูที่กูรูพี่อ้อมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ The Third Burger Avocado Burger และสลัด burger
อืม
โอ
ได้แล้วอะโวคาโดของน้องโบ
้ ยอมน่ากินมาก
อันนี้ The Third Burger number one ของน้องไอซ์นะคะ
โอ้โหชีทะลักอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนของพี่อ้อมเป็นสลัด burger ค่ะ ตามไปกินที่โต๊ะกันเลย
The Third Burger นั้นเป็น burger สไตล์ญี่ปุ่นที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ตลอดจนการปรุงรสให้ได้มาตรฐานเดียวกัน ที่นี่จะมีการเตรียมเนื้อบดและอบขนมปังเองอีกด้วย จึงมั่นใจได้เลยว่าอร่อยแน่นอน
โอ้โห เป็นไง น่าทานไหม น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวอธิบายเครื่องดื่มให้ฟังก่อนนะ ตัว burger ของเราเนี่ยก็จะต้องเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องดื่มเนาะ ทีนี้ร้านนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มสามชนิดด้วยกันที่เป็น signature ของที่ร้านเลย
ทั้ง สาม เมนูที่กูรูพี่อ้อมเลือกไปนั้นเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้าน และที่ร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจอีกด้วย คือ Banana Smoothie ชิโซะสมูทตี้ และ Basil Smoothie ที่ทานคู่กับ burger แล้วรับรองว่าเด็ดสุด
ร้านนี้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มสามชนิดด้วยกันที่เป็น signature ของที่ร้านเลย ตัวแรกเลยของน้องไอซ์นะคะ อันนี้จะเป็น basil ค่ะ ลองชิมดูมันจะ fresh
Basil
ครั้งแรกของน้องไอซ์กับร้านเบซิลถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว
ตัวแรกเลยของน้องไอซ์นะคะ อันนี้จะเป็น basil ค่ะ ลองชิมดูมันจะ fresh
Basil
อ๋อลองดูลองดู
ตายไหมเนี่ย
อร่อยนะ
ร้อน
เฮ้ยว่าไป
เป็นไงเป็นไง
สดชื่นมาก
บอกแล้วมันจะ fresh ขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่ายิ่งเวลาเรากินกับ burger เนี่ยยังไงก็สุดยอด
เพราะว่า basil คือจินตนาการกิ่งแล้วก็รสไปไกลแล้วอะ
อ่ะนึกถึงอะไรผัดกะเพรา
ที่มันแบบให้มันไม่ใช่รสที่มันจะแบบว่าเปรี้ยวอมหวานแล้ว fresh ขนาดนี้เฮ้ยอันนี้เป็น my favorite drink ของ today เลยนะคะ
ใช่แล้ว ส่วนของทางน้องโบนะคะเครื่องดื่มแก้วนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวชิโซะค่ะโบลองชิมดู เป็นยังไงบ้างรสชาติสดชื่นเหมือนกันไหม
สดชื่นมากพี่อ้อมชื่ออะไรนะคะ
ชิโซะ ใบชิโซะนะคะก็จะเป็นใบไม้ของญี่ปุ่นนะคะ เราจะพบได้ทั่วไปในการตกแต่งอาหารญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งการทำข้าวปั้นเองนะคะ อย่างเช่นอาหารไคเซกิเงี้ยก็จะใช้ใบชิโซะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถือว่ามีรสชาติดีแล้วก็อร่อย ส่วนของพี่อ้อมเองแก้วนี้น้ำกล้วยค่ะ
กล้วยเลย
ใช่แล้ว อร่อยหอมหวานนะคะ เข้ากับ burger เป็นอย่างดีแฮม burger ของเราพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอื้อหือดมกลิ่นก่อนนะคะหอมขนาดไหนอืมอ่าพร้อมแล้วลุยได้
ลุยเลยนะ เทคนิคการกินของคนไม่เหมือนกัน
น้องไอซ์เริ่มต้นกับที่ The Third Burger ดูท่าทางการกินแล้ว มั่นใจได้เลยว่าอร่อยสุดๆ
ชีสทะลักอ่ะ
น้องโบกับอะโวคาโด burger อะโวคาโดนุ่มๆที่บดมาน่าจะเข้ากับเนื้อ burger ได้อย่างดีที่สุด เห็นแล้วอยากกินตามเลยทีเดียว
อืม อร่อยมากเลยค่ะนุ ไส้ทะลักมาก อืม
ส่วนของกูรูพี่อ้อมนั้นก็สอนวิธีการกิน burger แบบทีเด็ดกันก็คือ การกดเนื้อ burger ลงไปให้แน่นก่อน แล้วค่อยเอาเข้าปากคำโตๆคำเดียว รับรองวิธีนี้คุณจะได้ลิ้มลองรสชาติของ burger แบบเต็มปากเต็มคำ
จุซี่สุดๆ อร่อยมาก ดูความชุ่มฉ่ำของเนื้อสิ กินไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะคะ กินต่อแบบไม่ยั้ง
มันกินแล้วไม่หายกินหายกินหายนะ
ชิ้นเดียวพอไหมเนี่ย พออร่อยจริงๆอ่ะ ก็คือถ้าใครมาย่านเนี้ย ไม่ควรพลาดมีคนขโมยน้ำกล้วยพี่ไปกินแล้วค่ะ เรียบร้อย
ชิมอุ้ย
ให้ชิมให้ชิมไม่เป็นไรนานๆทีให้ชิม เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
เข้ากันเป็นอย่างดีเนาะ กูรูพี่อ้อมนี่ไร้จริงๆแต่ของเราก็อร่อยของเรา fresh ดูแบบว่าเป็นสุขภาพอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แพ้นะ สั่งข้อแสงได้เลยค่ะ ตอนเย็น
ลีลาการกิน burger ของแต่ละคนนั้นฟินกันสุดๆจริงๆ
อย่าลืมนะคะ ใครมาย่าน shinjuku นะคะ ลองแวะร้านนี้ดูค่ะ The Dirt Burger นะคะ มีเมนู burger นะคะ หลายชนิดด้วยกัน เริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ เยนเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ
Japan อร่อยสุดๆอย่างนี้เลย
เอายังหนึ่งสองสาม
oishi อูมามิ oishi Japan อร่อยสุดๆเอ้ย
แล้ววันนี้ค่ะน้องอ้อมก็จะพาไปกินร้านอะไรนะ
ร้าน Teke Teke ค่ะ ซึ่งเป็นร้านไก่ชื่อดังและอร่อยมากเทเก
Japan อร่อยสุดๆ
มาต่อกันที่อีกร้านหนึ่งกันเลยกับร้าน Teke Teke ร้านอิซากายะที่เด่นเรื่องเมนูไก่
วันนี้นะคะเราก็ยังกันอยู่ที่ จูจูกิ shinjuku ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะน้องอ้อมก็จะพาไปกินร้านอะไรนะ
ร้าน Teke Teke ค่ะ ซึ่งเป็นร้านไก่ชื่อดังและอร่อยมากเทเกเทเก
ตามตามท่าเหรอ
ท่าทำตามเร็ว
เขาบอกว่ามีท่าไก่เดินด้วย
ตามตามมาตามมา
ตามเดินเดินตามอย่างนี้เหรอ ไม่แหละพี่เป็นของ ร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่นี่
เหรอร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่นี่
ร้านนี้ก็ใกล้กับอันนี้เลย The Third Burger นะคะอันนี้เราก็พาไปชิมแล้วเหมือนกัน
ไปทานตอนเช้า
เอาไปเลยไป
ไป
ไป
อ่าถึงแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ร้านสวยไหม
สวย
ตกแต่งสวยงามมาก ร้านนี้พี่กูรูกูรูแนะนำเลยค่ะ
กูรูกูรู
เจ้าเดิมค่ะแนะนำแต่ร้านดี
เด็ดแน่นอน
มีไก่ลอยฟ้าด้วยน้องอ้อม
ไม่ได้ละสี่เมนูที่พี่กูรูปูรูแนะนำนะคะ เมนูแรกค่ะ เกี๊ยวซ่าไก่น่าทานมาก ต่อไปเมนูที่สองก็คือ ไก่เทมปุระค่ะ ดูหืมหน้าตาน่าทานมาก ต่อไปนะคะ เหมือนอารมณ์แบบ เป็นไก่บดอะเสียบไม้ แต่ว่าแบบรสชาติกลมกล่อมอร่อยแน่นอนค่ะ
เออซึกิเนะไก่
ใช่เป็นซึเคเนะนะคะ
ตัวนี้
เป็นชื่อของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นอารมณ์เครื่องในค่ะ เป็นแบบหมักอย่างดีแล้วก็รสชาติแบบจี๊ดจ๊าดแซ่บแน่นอนค่ะ
ยากิโทริค่ะ
ใช่
เมนูที่กูรูพี่ปูจะแนะนำในวันนี้ก็คือ เกี๊ยวซ่าไก่ ไก่เทมปุระ ซึกิเนะไก่ และ Yakitori
อ่าเมื่อกี้เขาเอาผ้าเช็ดมือร้อนมาให้เราด้วยนะคะ
โอ้โห
สาวๆตื่นเต้นอะไรกันเนี่ย เรามาดูกัน
อาหารแล้วมาเสิร์ฟ
โอ้โหเกี๊ยว้ซ่าไก่
โอ กลิ่นหอมมาก
ทำไมอ่ะ หอมมาก
มาแบบร้อนๆเลยค่ะ
Oh my god.
หอมมากอ่ะ
เกี๊ยวซ่าไก่นั่นเอง ที่ร้านเทเคเทเคจะทำเกี๊ยวซ่าไก่ได้อย่างน่าสนใจ ก็คือจะใช้เนื้อไก่แทนแป้ง ห่อกับไส้เกี๊ยวซ่า เสิร์ฟบนกระทะร้อน น่ากินสุดๆ
มา
โอ้ย
น่าทานมาก เมนูแรกของเรานะคะ เกี๊ยวซ่าไก
ไม่ใช่มันต้องมีชื่อเพิ่ม
่
เกี๊ยวซ่าไก่กระทะร้อน
เออ
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินแป้ง
เป็นเนื้อไก่ เด้ง
อย่างนี้ ลุยก่อนนะ
ลุยเลยค่ะ
เลยเลย
สุดยอด อืม
จานต่อไปเป็นเทมปุระไก่ทอด เนื้อไก่ชุบแป้งทอดมาร้อนๆ ด้านล่างใส่ซอสปงสึเอาไว้ และด้านบนโปะด้วยทาท่าซอส เล่นปรุงรสกันแบบสองซอสอย่างนี้ ก็เลยยิ่งทำให้เมนูนี้น่ากินสุดๆ
เทมปุระไก่เอ
เอ
อ
น่าทาน
อ
อยากชิมของใครก่อน
มาก
ของพี่ไอซ์
มาของพี่ไอซ์ก่อนก็ได้
ของพี่ไอซ์ก่อนชิมละอ่ะ โอ้ มีน้ำ
ตรงนี้ก็จะเป็นซอสทาท่านะคะ ข้างบนตรงนี้
โอ้พี่โบข้อมูลแน่น
ค่ะแน่อยู่แล้วเรามาร้านนี้กูรูแนะนำมาทั้งที
ใช่ อือหือ
จะบอกว่าชอบชอบแบบพวกซอสแบบมันเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ
เนื้อไหน
อร่อยมาก
เนื้อไก่แน่นมาก
ใช่ แล้วตัวซอสของเขานะแบบแนะนำนะแบบอร่อยมากเข้ากับเนื้อไก่มากเลยค่ะ
ไก่เทอริยากิของที่ร้านจะเสิร์ฟมาทั้งหมด ห้า ไม้ด้วยกัน แต่ละไม้ก็จะใช้เนื้อไก่ส่วนต่างๆ ไม่เหมือนกัน มีทั้งเนื้อน่อง เครื่องใน และก็ส่วนของหนังไก่
เรามาลองเมนูนี้กันดีกว่า
โอ้โหมันยากเนอะว่ามันจะเป็นอะไร
เอ อ
เอาอย่างหนึ่งสองสาม
น่ากินมากเอาสิ เย้ ขอไม้นี้
เออพี่รู้เลยว่าของน้องอ้อมคืออะไร แล้วเราก็รู้ว่าของเรา
คืออะไร ของเราดูมันดูอร่อย เอานะ อืม อืม
มาที่จานสุดท้ายกับซึกิเนะไก่ ซึกิเนะก็คือการใช้เนื้อไก่ที่บดละเอียดแล้วนำมาปรุงรส จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนก่อนที่จะนำไปย่างไฟ
อ่าเมนูสุดท้ายซึกิเนะไก
โอ้โห
่
อวบอัน
ดูอวบอันอวบอันมาก
อวบมากค่ะ
อืม
เอาแล้วนะลองแล้วนะ
เหมือนอารมณ์น่องไก่เลยอะ
อะไรนะ
เอาเลยค่ะ
เป็นไงอ่ะ
อ๋อนี่รอรีวิวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ต้องกินเองค่ะ เป็นไงคะเป็นไงคะ
เนื้อไก่แน่นๆเน้นเต็มเต็มคำ
เป็นไงบ้าง หนึบหนึบไหม
นุ่ม
มันนุ่มมันหนึบเนาะมันแบบ การปรุงรสก็แบบกลมกล่อมเข้าเนื้อมาก
ร้านนี้อาหารสุดยอดจริงๆเนาะแต่ละอย่างอร่อยมาก
ทุกที่ที่เราพาไปนะคะคือร้านเด็ดร้านดังสมกับสโลแกนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่าน
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆ Japan อร่อยสุดๆ
ต่อไปเป็นช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เรามีขนมอังปังแมนมาแจกสองรางวัล เพียงเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook รายการเจแปนอร่อยสุดๆ ว่าท่านชื่นชอบเมนูไหน ผู้โชคดีสองท่านรับไปเลยขนมอังปังแมน
ปังแมนนะคะแค่กดไลค์กดแชร์เพจรายการเจแปนอร่อยสุดๆก็รับไปเลยค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพรับไปเลยอังปังแมน
เจแปน